สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และ แฟนๆที่รักของทีมงานองอาจแอร์บัสครับ วันนี้เราได้เดินทางมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม มาถึงแล้วฮะวันนี้เราเดินทางมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดผมได้แวะ ถนนเลี่ยงเมืองครับ เป็นถนนเส้น มาจากอาจสามารถ ผมก็จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวเลี่ยงเมืองที่จะไป จตุไปเกษตร ไปสารคามฮะ ก็จะมาเจออะไหล่บัสครับผม พร้อมเบอร์โทรครับ บุญรอดเซอร์วิสครับผม สาขา ร้อยเอ็ดครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำ ร้านอะไหล่รถบัส ที่ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ กับบุญรอดเซอร์วิสสาขาสองฮะ เอ่อโดยเสี่ยปิงครับผม สวัสดีครับผม เด็ดยังเด็ดยังนะ ฮะบักขาม โอ้ยมาแต่อัน พืชผักสวนครัวใส่ต้มไก่ไหม <laughs> ครับผม ไหนกาแฟนะ <laughs> มาเจอคันแรกเลยฮะ ก็แวะดู คันนี้เป็นเครื่องแดวูแปดสูบ คอมบ็อก
เอาเลย
ฮะ
เอาเลย
มาผู้เดียวตัวเนาะวัยรุ่นไหม
ไม่เห็นนี่อ่ะ
มาล้างแอร์ เราเดินไปดูอะไรกันฮะ ค่อยขึ้นไปดูบนรถสวยๆกัน จออยู่นี่จะขั้นปิง สี่
จออยู่นี่ จออยู่นี่ห้าครับ
โดยส่วนมากจะห้าคันเตี่ย ไปครับ ไปดูว่าอะไรมันมีอะไร บุญรอดเซอร์วิสบริการรถบัสนำเที่ยวทั่วไทย มีทั้งไฟ มีทั้งอุปกรณ์ตกแต่งแล้วก็ หลายๆอย่าง อะไรฮะ ที่นี่มีอะไรอะไรบ้าง อุปกรณ์ลมสปอกสปริงน็อตลงน็อตล้อ มีครบฮะ มีปั๊มคงปั๊มคาร์ดดีเลย์ วาล์ว ประตูประตูมีหมด บูทเบิร์ด
เอาทีนี้เอาผมผมมาโค้งมาให้
อืม นี่คือบุญรอดเซอร์วิสสาขาสอง มีทุกสิ่งทุกอย่างให้เลือกสรรมีเบาะด้วย สองพันสอง สองพันห้า ขอฟรี <laughs> มีไฟด้วยฮะนี่ ไฟตกแต่งแล้วก็ ข้อองค์ข้ออ่อนท่อไอเสียคืออะไรมีหมดฮะถุงหลอกถุงลม มีเบ้าด้วยเบ้าแปลงถุงลมใช่ป่ะ
เบ้าถุงลมเบนซ์
เออ
ครับผม
ก็คือพวกอีซูพวกฮีโน่เปลี่ยนมาเป็นถุงลมเบนซ์เพราะราคาถุงลมเบนซ์มันถูกครับไม่แพง แล้วก็ใส่ง่ายด้วย ถอดปุ๊บสวม ครับ ครับหลังจากที่เราพาเดินดูอุปกรณ์การ ซ่อมรถ อะไหล่ สำหรับขายแล้วก็ เดี๋ยวเราจะพาไปชมรถสวยๆของบุญรอดเซอร์วิสกันมั่นใจครับกับรถบุญรอดเซอร์วิส คุณภาพสูงจริงๆมีใบพัดลมด้วยใบ พัดลมหม้อน้ำ ของเดวูใช่ไหมปิง
ของไดวูครับผม
เนี่ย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 มีหลบมีหลบ <laughs> ครับสนใจอะไรฮะก็โทรติดต่อเสี่ยปิงได้เลยฮะเบอร์โทรนี่ใช่ไหมปิง
โทร ตามนั้นนะครับ
อืมแล้วก็อยากได้อะไรอะไรก็โทรแล้วก็ส่งให้ โอนต่อโอนตังตาม ปกติทั่วไป นี่ครับเบอร์โทร เดี๋ยวเราไปเดินดูบนรถกัน ดูรถสวยๆกัน มีป้ายนัวเนียด้วย สวยครับสวย ไปเดี๋ยวไปดูรถกัน
เดี๋ยวเล่นน่ะ
โอเคครับก็เปิดประตูไว้นะหน่อย นี่ก็จะเป็นตัวแรกๆครับ ของบุญรอดหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ผมชอบนะ ชอบรถที่มีบันไดแบบนี้คือห้องบนกับห้องล่างมัน balance กันแล้วมันทำให้ แอร์คุณภาพของแอร์เย็นเร็วขึ้น เพราะว่าอุณหภูมิของห้องข้างล่างมันได้ถ่ายเทได้ด้วย ขึ้นมาฮะ เป็นรถเรียบหรูดูง่ายๆครับคันนี้ สังกัดบุญรอดเซอร์วิส ติดต่อเช่าเหมารถครับเบอร์โทรข้างรถครับหรือเบอร์โทรที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้เนี่ยฮะ เนี่ยฮะสีสัน ข้างในก็เรียบหรูดูง่ายยังโอเคอยู่ ครับ ข้างล่างก็โล่งดีฮะ ข้างล่างโล่งดีอ่ะแล้วพามาดูเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่เหมือนใครเออเป็นเป็นแบบ ตรงนี้จะโล่งดีมากก็คือ มันมันเป็นเก๊ะเก็บของนะฮะแต่ คันนี้จะทำเป็นที่เก็บของก็ส่วนหนึ่งส่วนหลังห้องน้ำอีกส่วนหนึ่งก็ทำเป็นโซฟาไว้สำหรับพักผ่อนห้องนอนดีๆนี่เอง อ่าเดินทางไกลได้ดีห้องนงห้องน้ำโอเคครับ ส่วนที่นั่งข้างล่างก็จะมีสิบที่นั่ง แล้วก็สูงฮะสามารถยืนสบายๆเลย ไปเราไปดูคันต่อไปดีกว่า
เกิดกลัวแม่กัน เอา
โอเคฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวมันเดี๋ยว มาดูซ้ำมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าไม่เราเกี่ยว เดี๋ยว
บุญรอดเซอร์วิสครับติดต่อเช่าเหมารถเนี่ยฮะเบอร์โทรข้างรถ ครับผม คันนี้สวยครับ ไป เราไปดูกัน ตุ้ยคาร์ออดิโอสารยา สุดยอดครับ คือสไตล์ของรถบุญรอดนี่ผมบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาฮะสมเป็นรถช่างจริงๆ ไปครับไปดูกันอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้ โทรศัพท์มีปัญหานิดหน่อย นี่ครับ ดูโล่งๆสบายๆดีไม่ไม่ ไม่ไม่หนาไม่นี่ดูบางๆเรียบๆดีแล้วก็โล่ง ไป เดินขึ้นมาก็มาเจอ ความ หรูหรา ไหมก็ พอใช้ได้ แต่ถ้ามองให้เรียบก็เรียบฮะเรียบเรียบสวยๆเหมือนรถเมืองนอกที่ไม่ต้องอะไรมากมาย คืออย่างที่ผมเคยบอกในหลายๆคลิปฮะ บางคนก็ชอบว่า หรูหราดูดี บางคนก็ดูเรียบๆง่ายๆ อะไรประมาณนี้แต่คันนี้เรียบๆง่ายๆ สไตล์ยุโรป อย่างบ้านเราไม่ใช่ว่าไม่สวยฮะบ้านเราก็ยังมี สไตล์มีแนวของรถบ้านเราก็คือ มีแก๊ปหน้ามีลำโพงมีการตกแต่ง ภายใน ในรูปแบบใหม่ที่ใช้อะคริลิก สวยๆผมก็จำชื่อไม่ได้นะเออลืม <laughs> เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ เดินลงมาข้างล่าง ทุกวันนี้รถทุกคันก็จะฮิตกัน ประตู ฉุกเฉินก็คือซ้ายขวาทะลุหากันได้แล้วก็ห้องสูตรคือห้องสตาฟห้องเก็บของห้องพักผ่อน เนี่ยฮะห้องโดยสารตรงนี้ ชั้นล่างก็จะทะลุไป คือผมชอบฮะชอบจริงรถสไตล์นี้แล้ว มุมนี้ จะเป็นลักษณะนี้ คือห้องสูตรห้องนั่ง เล่นแบบสบายๆหรือถ้าผู้โดยสารไม่เต็มเนี่ยรู้ เป็นงานพักผ่อนแบบสบายๆได้เลย เดี๋ยวไปดูคันต่อไปคันนี้เป็น ช่วงล่างฮีโน่ทั้งลำเลย ครับต่อคัสซีก็คืออุบุญรอด ครับ เครื่อง อีซูซุครับคันนี้ คำว่ารถอู่ฮะมันก็ต้องสวยอยู่แล้วฮะแล้วก็ดูดี ดูที่ดุมล้อฮะสิบน็อตครับช่วงล่างอีซู เฮ้ยช่วงล่างฮีโน่คันนี้ อ่าเครื่องอีซูซุฮะ เนี่ยฮะ ความดูดีมันอยู่ตรงนี้ฮะ ก็หลายๆแบบห้องเก็บของ หก ดับเบิลยู ฮะเครื่อง คอมแอร์บิเซอร์ แอร์น่าจะเป็นแอร์ภูคำฮะคันนี้ สวยครับ คือผมจะขึ้นแค่คันเดียวพอนะ สองคันแล้วนี่เออ คันนี้จะเป็นสแกนเนียทั้งทั้งแท่งเลยสแกนเนีย ถามว่าห้างไหมห้างนะครับเป็นรถห้างแต่ เป็นห้างประกอบที่เมืองไทยก็คือซื้อรถ เชียงกงมาแล้วก็มาประกอบ ที่คัสซีที่เมืองไทยให้มันเป็นสแกนเนียทั้งแท่ง ครับ เป็นหนึ่งหนึ่งสามครับคันนี้ คอมแอร์เป็นบล็อก โอ้ตัวนี้ ที เอ็ม ห้าสิบ ก็คือประมาณเจ็ดร้อยซีซี เป็นแอร์บ็อก คันนี้แอร์บ็อกครับ บล็อกทั้งชุดแอร์บอสเอ่อ บอสทั้งชุด ส่วนท้ายคันนี้ ก็อีซูเหมือนกัน คอมบิเซอร์ หกสูบ เก้าร้อย แอร์ไทยชาง พัดลมคอยร้อนสลับช่อง สวยครับเรียบเรียบง่ายดี เนี่ยฮะ กว้างครับแล้ว การดูแลรักษานี่ค่อนค่อนข้างง่าย สังกัดบุญรอดนี่กระทะล้อคันนี้สิบล้อนะครับเป็นช่วงล่างอีซูซุ เป็นสิบล้อ รถบุญรอดนี่บอกเลยว่า กระทะล้อเงาทุกคัน คันนี้จะประตูเยื้องฮะประตูฉุกเฉินประตูกลาง แต่ก็มีทางขึ้น ด้านหน้าทะลุกัน กับข้างล่างได้สบายอีกเหมือนกัน นี่แหละครับคือมันจะไม่แยกใครแยกมันแยกโซนมากมายยังยังเป็นการเดินทางที่ ไปด้วยกัน ระบบเครื่องส่งเครื่องเสียงไม่ต้องพูดถึงครับทุกวันนี้ดีทุกคัน สำหรับรถไม่ว่าจะเป็นภาคไหนของเมืองไทย ร้องรำทำเพลง กับบรรยากาศดีๆบนรถเพื่อที่จะไม่เหงาไม่ จำเจในการเดินทางก็มีคาราโอเกะ จะลงคาราโอเกะให้ร้องตลอดเส้นทางครับอัพใหม่ทุกๆเจ้าฮะรับรองว่า การันตีได้ ติดต่อเช่าเหมารถนะฮะใครอยู่เขตภาคอีสานตอน กลางๆอย่างที่ร้อยเอ็ดสารคามกาฬสินธุ์ มุกดาหารยโสธรครับก็ติดต่อเช่าเหมารถได้ที่ เบอร์โทร หลังรถได้ฮะศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง หก แปดฮะ สุดยอดครับ คันนี้คัสซีเป็นน่าจะเป็นคัสซีไพฑูรย์ เครื่องฮีโน่ คันนี้ก็เป็นเสาคู่กู้โลกฮะ เป็นเสาคู่ที่ดู ดูดีอีกคัน นี่คือ คันสิบล้อเนาะอ่ะแวะนิดนึงอาจจะมืดๆหน่อยฮะ ก็ คันนี้จะมีทางขึ้นข้างหน้าที่ซิกแซกฮะ ดูดีไปอีกแบบครับหนึ่ง เออถ้าใส่ที่นั่งใส่เบาะให้มันตรงกันหมดไม่ไม่ใส่ โต๊ะตรงกลางก็จะเป็นสิบสองที่นั่งแบบสบายๆเลยคันนี้โอ้โหสิบล้อคันนี้ดูดีมาก ใช้ได้ฮะห้องข้างล่าง โอเคเลยคือแบบ รู้สึกว่ากว้างฮะกว้างชอบชอบฮะผมชอบลักษณะนี้คือ ทำเป็นรถบ้านเนี่ยจะใช้พื้นที่ที่เต็มที่มากเลย เป็นที่นอนเป็นห้องครัวได้สบายเลย อ่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างบนนิดนึง โอ้เนี่ยฮะข้างบน ดูดีครับสวยครับ ยังเอี่ยมอ่องอรไทยอยู่เลย ระบบแสงสีเสียงโอเคครับไม่ต้องพูดถึงรถทุกวันนี้ พร้อมลุยพร้อมรับงานแน่นอน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณหลายๆท่านที่ เข้ามาชมช่ององอาจแอร์บัสครับ ช่องเล็กๆแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวและเดินทางและก็แนะนำรีวิวรถบัส ทั่วไทยฮะ ช่วงนี้จะเน้นๆที่ภาคอีสานไปก่อนแล้วมีช่วงหนึ่งที่เงียบหายไปต้องขอโทษด้วยครับ แล้วมาเจอกันใหม่ครับมาดูมารอว่าเราจะพาไปดูรถที่ไหนเจ้าไหน ค่อยว่ากันอีกทีขอบคุณนะครับที่ยัง ห่วงใยและคิดถึงและถามไถ่กันมาว่ายังทำคลิปอยู่ไหมยังทำเหมือนเดิมฮะ ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ ขอบคุณบุญรอดเซอร์วิสสาขาร้อยเอ็ดฮะที่ ให้ทางองอาจแอร์บัสได้ทำคลิป ง่ายๆ เรียบๆ ให้ เอฟ ซี ให้พี่น้องชาวรถบัสได้ดูกัน ขอบคุณทุกท่านครับ